วันนี้เรามาเรียนเรื่อง adverb of frequency กันนะคะ Adverb of frequency คือกริยาวิเศษบอกความถี่ โดยเราจะใช้ adverb of frequency มาช่วยบอกถึงความบ่อย หรือความถี่ของเหตุการณ์ หรือการกระทำต่างๆ ที่เราทำว่าบ่อยแค่ไหนนะคะ มาดูด้วยนะคะว่า adverb of frequency มีอะไรบ้าง คร่าวๆนะคะ Adverb of frequency มีอะไรบ้างคร่าวๆที่เราจะเรียนนะคะ Always always หมายถึงเป็นประจำ สม่ำเสมอ ต่อไป usually usually โดยปกติ usually โดยปกติ Often อันนี้อ่านว่า often หรือ often ก็ได้นะคะ Often บ่อยๆ often บ่อยๆ Sometimes sometimes บางครั้ง sometimes บางครั้ง Seldom ไม่ค่อยจะ นานๆครั้ง Seldom ไม่ค่อยจะ นานๆครั้ง Never never ไม่เคย ไม่เคย never ไม่เคย อันนี้แค่บางส่วนของ adverb of frequency ที่คุณครูจะใช้ในการเรียนนะคะ เอาบางส่วนที่หลักๆในอยากให้นักเรียนเข้าใจมากกว่านะคะ ที่จริงมันมีเยอะมาก แต่ยกตัวอย่างแค่ 6 ตัวนี้เองนะคะ เราจะเข้าใจไปด้วยกันนะคะ